เว็บไซต์ Dek-D ดอทคอม ภูมิใจนำเสนอ Dek-D Admission on Stage ตอนแผนสู้ศึก สิบสอง คณะท็อปฮิต วิทย์ศิลป์ กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้อง ทอล์คโชว์สอนการเตรียมตัว วางแผน อุดทุกช่องว่าง เพิ่มโอกาสติด สิบสอง คณะท็อปฮิต วิศวะ แพทย์ทันตะ เภสัช พยาบาล สหเวช สถาปัตย์ อักษร นิเทศ บริหาร นิติรัฐศาสตร์ ครุศาสตร์ และธุรกิจการบิน นี่เป็นงานเดียวที่รวบรวมแผนสู้ศึกสอบเข้า สิบสอง คณะแข่งขันสูง เราออกแบบการเล่าเรื่องใหม่ทั้งหมดให้รับตรงและแอดมิชชั่นเป็นเรื่องเข้าใจง่าย เพราะเรารู้ว่าเด็กไทยอยากฟังอะไรและฟังเรื่องไหนให้ได้ประโยชน์มากที่สุด มารู้จักเคล็ดลับและเทคนิคที่สามารถเอาไปปรับใช้จากไอดอลรุ่นพี่ที่คัดมาอย่างดี แล้วพบกันที่ Dek-D Admission on Stage ตอนแผนสู้ศึก สิบสอง คณะท็อปฮิต วิทย์ศิลป์ จัดเต็ม สอง จังหวัด สาม ตุลาคมนี้ที่เซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอร์พอร์ต และ สิบ ตุลาคมที่ไบเทคบางนา สำรองที่นั่งได้ทาง ThaiTicketMajor ทุกสาขา บัตรราคา สองร้อยห้าสิบถึงหกร้อย บาท เริ่มจำหน่ายบัตร แปด สิงหาคมนี้เป็นต้นไป ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ Dek-D ดอทคอม โค้งสุดท้ายของการเตรียมตัวต้องมาเจอกันให้ได้นะครับ